เทวดาครับผม
สองร้อยสาม
กำลังเคลื่อนพ้นขึ้นฐานครับ
ครับบอกที่บอกว่าขายได้สภาพนี้นะครับได้หลายนะครับ ได้หลาย
ญี่ปุ่นได้กินแล้วญี่ปุ่นสี่ร้อยสิบ
คอยคอยพ้นคอยโยกคอย
ดึงไฟใส่นะครับดึงไฟใส่
ครับเบาเบา ขณะที่ของแอปเทวดาต้องลงไปแอปเทวดา แล้วครับแล้ว ยอดเยี่ยม มันเราขาวผมผมเด้อหางมันหลวงไปทางใต้นะครับ ได้ครับนี่ละไอ้เลย ยาเสียไป อัพลงแบบโอ้ อาจารย์มาขอชีวิตนะครับ ต่อจากพระตุลาเป็นสอราชวงศ์นะครับต่อจากสอราชวงศ์เป็น สอวันพ้นเกณฑ์กีฬา ปักพุทธนะครับ ทำเวลาหนึ่งนะครับผมก็อยู่ หาบ้างนะครับ ผมก็อยู่หาบ้าง
บ่แล้วหรอกหาบ้าง
แต่จะมาบ่หลายเพราะผลมาทานทำหลายเหลือ
พ่อกับที่รวนแล้ว หาหัวนอนรวนแล้ว
ต้นเลย มาเอาเลย สามร้อยเจ็ดสิบห้าลากสี่ร้อยสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าลากสี่ร้อยสิบห้า พี่น้องก็ได้นะครับ
อ่ะรุ่นน้ำกันกับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับผมปีศาจหางจาก หัวเมืองครับผม
ขึ้นสูงสูง ลงจากฟ้า ยกไปได้หลาย ไปที่นั่นแอปเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดีสาม สองหนึ่ง ไป ครับองศาด้วยนะครับ องศา
ควันบังครับผม
ครับองศา
ไหลแล้วครับไหลแล้ว
ลมลมเล็กน้อยเลย
ลมนิดๆครับผม น้ำกันรุ่นน้ำกันครับ ทีมงานแอดเทวดา
นะองศาถนัดก็ ไอ้ดำก็หาเหลี่ยมไปด้วยนะมันจะลงปล่องเดียวกันกับตั้ง เขาซ้ำน้อยก็นะครับ
เอาแบบเพิ่มมือ
อาจจะไหลผ่านดีครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ครับวันยังติดมาตลอด ติดมาบางๆ
กันครับทีมงานแอดเทวดา
นะครับตอนนี้สูงขึ้นไปครับ ของเราตอนนี้กำลังได้ สองร้อยครับ ห้าสิบนะครับ
หกสิบถอยหกสิบถอย
ไหวบ่น้อกับองศาครับ
ไหวหรือไม่ไหวนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับกับทีมงานแอดเทวดา
อย่างบอมีขอข้อหานะครับ ครับเราไม่ถึงมาหาขาวแจ้งนะครับบ่ต้องมาหาขาวแจ้ง ครับตามที่เบิ้งนี่องศานี่เป็นร่องเด้อนะครับ ครับเป็นร่องนะครับเป็นร่องอยู่ หลายเติบกันนะ อยู่ในป่าขาวๆก่อนจะหามากันเงินครับ พ่อพาคนตามไปก่อนหาเพิ่ม ปลาเขาเข้านะครับ นี่สารก็ต้องแจกต่อไปเลย ครับ
แจกเลยนะครับ อาจารย์มันเป็นลำนะครับ การจะมาหาถึงในสุดท้ายแต่ที่ด้านนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เออไปแจ้งเราแบบมามานะครับดันตัวเล็ก เลื่อนเข้ามา ดันนวลนวล ได้แล้วนะครับ
รุ่นน้ำกันครับครับเด็กสุดท้าย
สามร้อยสามสิบห้าคะแนน
สามร้อยสามสิบห้าคะแนนครับผมแอดเทวดา